นี่
เหมือนแปดห้านะพี่
อ่าแล้วเวลาคุณส่องไปเนี่ยความเก่าของพระเนี่ยต้องอยู่ในปีศูนย์กว่า
อืม
และคุณจะเห็นเม็ดขาวๆ จากได้มาต้องมีเป็นร้อยองค์ นะ
อืม
ก็หมดไปแล้ว
ใช่
เจอเขาอีกก็ถามพี่มีอีกไหม อ่าพี่ ขึ้นจากราคาเดิมได้ไหมก็ได้
อืม
นะพระเครื่องอ่ะมันต้องขึ้น จากราคาเดิมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เออแต่ก็ยังไม่ใช่ว่าเคยขายผมพันหนึ่งจะไปเอาสามพันนี้ก็พูดยากนะ
ใช่
อ่าเคยขายพันหนึ่งจะไปเอาสักพันสองก็ไม่ได้แปลกอะไร
ราคา
อ่ะนี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปด
อืม
ปีศูนย์แปด แล้วพอเวลาศึกษาประวัติหลวงปู่ทวดอ่ะ นะมีลูกแก้วเนี่ยคือดี
ใช่
ถามว่าลูกแก้วนี่คือ option พิเศษนะ เพราะตามประวัติในลูกแก้วคือลูกแก้วที่ที่ติดตัวท่านมาตั้งแต่เกิด
ถูกต้อง ใช่มากับท่าน ลูกแก้วสารพัดนึก ราคาครับ
คือของวิเศษที่ติดตัวท่านมา เอางี้ดีกว่าปู่เทียนนะของวิเศษปู่เทียนคือถือขวาน
อ่าใช่
แล้วถ้าเหรียญปู่เทียนไม่มีขวานนะกับมีขวานนะคุณว่าเหรียญไหนดีกว่ากัน
ก็ต้องมีความ
ก็ต้องมีขวาน
ใช่
อ่าแค่นั้นเองดังนั้นวันนี้ผมได้เหรียญหลวงปู่ทวด ปีศูนย์แปดมา
รุ่นห้าแชะคือเป็นพระเกหรือเปล่าครับอาจารย์แล้วมาเล่นเป็นแท้
เอางี้นะพระเนี่ยถ้าตรงยุคก็คือแท้
อืม
อ่าตรงยุคก็คือแท้ นะครับเอางี้ พระเนี่ยเขามีประวัติอยู่ ถ้าพระเก๊มันจะไม่มีประวัติอะไรเลย
อ่าถูกต้อง
อ่าถ้าเขามีประวัติอยู่นะคือแท้แล้วเพียงแต่ว่าไอ้ของที่เขาเอามาเล่าอ่ะมันตรงกันไหมเหมือนกับเอออันนี้ สมมุติว่าคุณเนี่ยวัวพันธุ์บรามันแท้ๆเนี่ยโอเควัวพันธุ์บรามันในโลกนี้มีไหม
อืม
มี
มีใช่
อ่าแต่ถ้าคุณไปจูงวัวไทยมาแล้วบอกเนี่ยบรามันเนี่ยบรามันแท้ๆเลย
อืม
อ่ะ มันจะใช่ไหมล่ะ
มีสตีเวนบอกผมยังไม่มีหลวงปู่ทวดครับ
ตอนนี้มีอยู่แค่นี้แล้วนะ
ถ้าบ้านๆก็จะเจอบ่อยครับอาจารย์ผมยังไม่มีปู่ทวดอยากได้ครับแบ่งเท่าไหร่
ใครอยากได้แขวนหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดปีศูนย์แปดนี้คือนะเป็นปีเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทิมด้วย
อื
อ่าและอันเนี้ยพิมพ์ถือลูกแก้วเนี่ยลูกแก้วนี่คือของวิเศษของปู่ทวดนะ
ม อืม
นี่
องค์นี้เขียนพศชัดเจนครับผมได้มาแล้วหนึ่งองค์
โอ้โหอ่ะนี่เนี่ยเขียนมทศูนย์แปดคุณจะไปเถียงอะไรอ่ะ
โหตรงยุค
แล้วก็ไหลแล้วพระกระไหลทองนี่พิเศษกว่าธรรมดา
ใช่
องค์ละแปดร้อยพิมพ์ปิดไปมีเท่าที่เห็น นี่พระหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดราคาหลักร้อย
องค์ละแปดร้อยบาทครับพี่พี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วยแปดร้อย
ผมเน้นเสมอว่าพระนะที่ทันปู่ทิมปู่ทิมเป็นเข้าทรงปู่ทวดได้
แล้วตามด้วยแปดร้อย
และคำนี้คุณใช้พูดที่ไหนได้เลยว่าแขวนพระปู่ทวดให้แขวนที่ทันปู่ทิมแล้วแขวนที่ทันปู่ทิมถ้ายังหลักร้อยในขณะที่ไม่ทันปู่ทิมเนี่ยหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยแขวนที่ทันนั่นมั่นใจมั่นคงแน่นอน
บางที่ขาย สองพัน กว่าครับ
ไม่ต้องไปสนใจ
อ่า
เอาว่านี่คือพระปู่ทวดที่ทันปู่ทิมแล้วสวยทุกองค์
แบบนี้ลงทรงเสกแน่นอน
นะเอาไปให้คนที่คุณรักแขวนเลย นะครับเนี่ยจะมีลูกมีหลานเนี่ย โถนี่เป็นของขวัญที่แบบว่า ถูกไหม ให้แล้วพอให้ลูกให้หลานแขวนเนี่ยคุณจะมั่นใจเลยว่า คุณ จะไม่เห็นเขาตายโหงแน่นอน ก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าไม่เป็นไรก็ติดต่อ
ปู่ทวดผมรู้จักตั้งแต่เด็กๆนับถือมานานแล้วครับลดความไม่เป็นไรเลย
พระปู่ทวดดีทุกอย่างหนึ่งคนรู้จักทั่วประเทศทั่วโลก
ใช่
ที่พูดถึงพระเครื่องเมืองไทยนะถ้าใครพูดถึงเมืองไทยต้องรู้จักปู่ทวดอันดับหนึ่งเลยสองพระปู่ทวดเป็นพระที่ประสบการณ์อันดับหนึ่ง เรื่องนี้อันตราย อ่ะนะไม่ตายโหงแน่นะสามพระปู่ทวดที่ทันหลวงปู่ทิมปีศูนย์แปดด้วยปีที่พิธีใหญ่เรื่องสมณศักดิ์แต่ราคายังแค่หลักร้อยมันย่อมดีกว่าที่ไม่ทันราคาหลักหมื่นหลักแสน
ไปสิงคโปร์มีแต่คนแขวนปู่ทวด
อ่า
พี่สุรินทร์ปิดอีกสอง
อ่ะโอเคก็ผ่านไปเรื่องราวเกี่ยวกับพระหลวงปู่ทวด
มีหม้อเมาไหมครับวันนี้
เหมาวันนี้ มันจะเหมายากยากหน่อยป่ะ แล้วก็อันนี้พระที่ผมเก็บไว้ ก็เป็นปู่ทวดอีกแหละ
โอ้
นะ
ศูนย์หก
อันนี้น่าสนใจอ่ะอันนี้ปู่ทวดที่ ที่แพง
อืม
อ่าแพงโดยพิธี อ่า อันนี้คือหลวงปู่ทวด วัดปราสาทบุญญาวาส ทำไมปู่ทวดปราสาทแพงเพราะว่านอกจาก พลังจิตหลวงปู่ทิมแล้วยังได้พลังจิตจากพระเกจิทั่วประเทศ
เตารีดวัดปราสาท ราคาครับอุ้ยพ่อเชยวัดโชว์กรรมการด้วย
อ่า เขาใครรู้เลยเจ๋งมากเลย
แพ้เลยครับเจอแบบนี้
อืม อ่ะวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องพระสงฆ์พระผงวัดปราสาทกัน นะพระผงวัดปราสาทบุญญาวาส นี่ ความเก่าของเนื้อ แล้วเนื้อเนี่ยก็จะเป็นกระแจะกระแจะ อ่าก็คือว่านะใช้น้ำมันงาทาบล็อกเพื่อให้พระไม่ติดบล็อกถอดออกจากบล็อกได้ง่าย
อืม
นี่
เหมือนแปดห้านะพี่
อ่าแล้วเวลาคุณส่องไปเนี่ยความเก่าของพระเนี่ยต้องอยู่ในปีศูนย์กว่า
อืม
และคุณจะเห็นเม็ดขาวๆ
บางคุณผม โอ้โหเยอะมากกันเนี่ย
อ่าเม็ดขาวๆเนี่ยลองใช้กล้องตัวนี้ แบบนี้
ใช่
เม็ดขาวๆคือเนื้อของบางขุนพรหมที่แตกกุปีสองพันห้าร้อย
โอ้โห
อ่า นะครับเพราะว่าพิธีเนี้ย
อ๋อใช่
วัดปราสาทเนี่ย
อืม
เอาผงของบางขุนพรหมที่แตกกุมาเป็นส่วนผสมเห็นไหม
ข้างในเม็ดมวลสารมันมีทั้งสีขาวแล้วก็มีน้ำตาลด้วย
อ่า แล้วก็จะมีแร่
อืม
แร่เนี้ยเป็นแร่เขาเขียว
อืม
ที่พ่อแทนเอาไปใส่
โอ้โห
อ่ะต้องบอกว่าวัดปราสาทบุญญาวาสเนี่ย เป็นวัดที่ เนี่ย หลวงพ่อแทนมีความสำคัญมากเพราะว่าพระครูสมุอำพลเนี่ยนับถือพ่อแทน
ถือ
เจ้าวาดปราสาท
อืม เป็นยุคแรกๆเลย
อ่าและ วัดสำคัญตอนนั้นอย่างวัดอินเนี่ย
อืม
พระครูอินสมาจารย์เนี่ยก็คือพระครูสังฆรักษ์เงินน่ะ
อ๋อโหนั้นศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สำคัญ
เขาคนลาดลี
อืมคนละหลีสำคัญมากๆดังมากตอนนั้นนะ
อืม
บางองค์ฝั่งตะกรุดทองคำปู่โต๊ะด้วยครับ
อ่า อ่าอันนั้นไม่แน่ใจ
อืม เศษบางคุณพรมพี่สตีเว่นบอกสวยครับปู่ทวดแบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์ ปู่ทวดวัดประสาทผสมผงบางคุณพรมเยอะเลย
นี่คุณเห็นไหม อันนี้ รูปเหมือนปูสุกวัดปราสาทปีศูนย์หก อันเดียวกันไหม อันเดียวกัน
โหเนื้อเดียวกันเลย
เห็นบ่อยๆแล้วคุณจะเข้าใจ
มีคนชอบบอกว่าวัดสมเด็จวัดปราสาทไม่แพงผมเจอเก็บตลอดครับพิธีใหญ่ อ๋อท่านเป็นคนจังหวัดราชบุรี
อ่านะครับ นี่เห็นบ่อยๆแล้วคุณเข้าใจไหมคราวนี้จะมีปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่ง
ตอนนั้นวัดปราสาทไฟไหม้อ่ารู้จริงเนี่ย
อ่า
พระ
โซนเดียวกันไหม
โซนเดียวกัน พอแทนก็แบบนี้ครับ สร้างพร้อมกันโซนเดียวกันเลย เขาว่าแบกไปเป็นกระสอบครับสมเด็จบางขุนพรหม
อ่านี่เห็นไหมครับถ้าเวลาคุณเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย คุณก็จะเข้าใจว่าเนี่ยคือพระ ที่อยู่ในช่วงปีศูนย์กว่า ยากไหม
ไม่ยากง่ายเลยพี่
ไม่ยากแล้ว ปีสองสี่เนื้อนี้ไหม ไม่
คนละหนึ่งพ่อแทนก็แบบนี้ครับปู่ทวดหกพันได้ไหมอีอีอืม
นี่
แท้ดูง่ายชัดเจนครับ พิมพ์ปู่สุกอาจารย์แบ่งเท่าไหร่
อ่าแล้วก็อันนี้ นี่อันเนี้ยเนื้อจะมีความพิเศษแตกต่างออกไปโอ้เก่าไหมเก่าดูง่าย
โอ้โหแพงกว่า
พอหรือเปล่าเพราะอันเนี้ย
ตอนก่อน
เขา เขามีเขาจะสีเข้มๆหน่อยเพราะว่าเขาใช้ส่วนผสมหลักคือดินกากยายักษ์
อ๋อ
เพราะอันนี้ทำวัดช้างให้พินัยกรรมปีศูนย์ห้า อ่าแต่พระองค์นี้ก็จะมีเม็ดบางขุนพรหมเหมือนกัน ปู่ทิมวัดช้างให้เนี่ย ท่านอยู่ระหว่าง นะกรุงเทพกับ ปัตตานีไปมาตลอดนะ
อืม
ผมก็ถามเฮ้ยท่านจะมาไงพี่โอ๊ตมารถไฟ
เออใช่ <laughs> มารถไฟพี่ถูกต้อง
ท่านมารถไฟ
อืม
อ่าท่านมาตลอด นะครับไม่ท่านไม่งั้นท่านมาสร้างเหรียญวัดเอี่ยมวรนุชไม่ได้หรอก นี่วันนี้ก็มีโอกาสหยิบมาให้ดูกันก็จะได้บอกว่าเนี่ยเวลาคุณดูมันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ครับ
ศูนย์ห้ารุ่นพินัยกรรม
ใช่ไม่ได้ดูยากอะไรนี่
ดูง่ายครับ
โอ้ดูเม็ดบางขุนพรหมดิ นี่อันนี้เขาเรียกว่า นะ เนื้อดำ
หนึ่งนาทีมามา
อันเนี้ยนะต้องเอา หล่อเตารีดปีศูนย์ห้าเป็นแม่พิมพ์
อ๋อ
หรือไม่ก็เอาบล็อกที่สร้างหุ่นเทียนมากดพระ
เนี่ยนะพี่
อืม
อืม แท้ครับอาจารย์ทีมแต่เดิมอยู่วัดนาประดู
อ่าใช่
ผมบอกเลย
อ่า
อ๋อ
นะครับ
ใช้ได้จริงครับศูนย์หกวัดปราสาท
เห็นไหมครับเชื่อไหมว่าตอนนั้นหนังสือลงตอนปี สี่สิบกว่านะอันนี้องค์ละสามหมื่น
ใช่พี่โอ้โห ดังมากๆพี่ทีอ่ะมีรูปถ่ายนี่สุดยอดแล้ว
ดังอ่าเขาเล่นตามพิธีแพงกว่าปู่ทวดวัดช้างให้อีก
ใช่ อืมใช่พี่ แล้วสมัยก่อนปู่ทวดสร้างเขาไม่ได้ถ่ายรูปไป อันนี้ถ่ายรูป สองนาท
เนี่ยีถ้าถามผมนะผมว่าเขาเอาบล็อก ที่ทำหุ่นเทียนปู่ทวดอะ
อืม
มากดใส่เนื้อผง
ตอนนี้ก็ต้องมีสองหมื่นครับเป็นอย่างต่ำอาจารย์โอ๊ต
นี่
มวลสารเยอะพิธีมาพิธีดีมากๆพิธีดีสุดๆครับลงสนาม
องค์นี้สวย ประเด็นคือองค์นี้สวยเอาสายวัดประสาทขอเสียงหน่อย
อ่าสวยไหมครับองค์นี
อ่าเอาไปว่าพระปู่ทวด
้
ในกรุงเทพ
อืม
ที่แพงที่สุด
อืม
คือวัดประสาทบุญญาวาส
ใช่ ใช่ครับปู่ทวดวัดประสาทสามหมื่นห้าศูนย์ห้าอย่างหลักพัน อ่าขอราคาแบ่งปันครับพี่สุทินมนรัตนะ สองนาทีมามา
นี่ฮะพระยอดนิยมอะไรที่ยอดนิยมอ่ะ มันสบายใจเวลาเก็บสะสม
มาแล้วครับเปิดแรก ห้าพัน บาทครับเวลาเดินแล
อ่ะนะครับ
้ ว
ผมสอนให้ดูเรื่องแท้เก๊แล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเก๊คืนเพิ่มให้ห้าพัน
อยู่ที่ หกพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ เนื้อขาวแพงกว่า
เทา
อ่าเนื้อเทา
ผมว่า แล้วแต่ตั้งผมเอาว่าผมเอาว่าศักดิ์สิทธิ์เท่ากัน
ใช่
แต่เนื้อเทาเนื้อเทาก็เทียบเคียงได้กับรูปเหมือนต่างๆก็ง่ายดี
ใช่ มาที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทมาที่ แปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ แปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ เก้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายผมว่ามวลสารบางคุณผมเยอะแพงสุดครับ
อ่าบอกได้แค่ว่าในมือเนี้ยสวยมาก นะครับบุญประสาทบุญวาทคนที่อยู่ในวงการพระทุกคนร้องอ๋อหมดอ่าถ้ายังร้องอ๋อก็คือนั่นคือพระที่ติดชาร์ตยอดนิยมไปแล้วพระพุทธศาสตร์ไม่เคยมีสถิติการลงมาสถิติการลดราคาพระไม่มีมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นการได้เก็บพระแบบนี้เป็นเงินออมการได้รู้ประวัติพระเหล่านี้แล้วได้แขวน นั่นนะครับนะคือพระเครื่องที่ทรงคุณค่าเก็บไว้เป็นสมบัติของบ้านเราได้ของตัวเราได้
มาที่ เก้าพันแปดร้อย บาทมาที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย มาที่หนึ่งหมื่นสามร้อย
ฮะ
บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทครับ ปู่ทวดเขาช่วยเราได้จริงๆตั้งจิตดีๆขอท่านอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทครับ สองหมื่น ยังไม่แพง
นะ อันนี้สวยมาก
โอ้โหพี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย
โห
มาที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ สวยเกินต้าน
องค์นี้ผิวผิวเดิมๆ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย
ปู่ทวดประสาทผิวเดิมๆคือเก็บแบบนี้แล้วได้สวยๆไม่มีแล้วสวยนี่ไม่ได้เห็นนานแล้วครับ
มา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย มา หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทแล้ว วัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น
เฮ้ย
แปดร้อย บาทแล้ว
ขายได้ไปดีใจด้วย
ปิดไปที่พี่
นะฮะ
นาทิพย์นะครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท พี่คณาทิพย์ได้ไปนะครับรายการนี้ ราคานี้ถูกมากผมเคยเช่าไม่ใช่ราคานี้ อีกองค์มาเลย ยินดีด้วยครับพี่คณาทิพย์
โอ้โหเพื่อนๆอ่ะโอเค นี่
อ่า
อ๋อองค์นี้เหรอครับ
โอ้โห
อ่ะ อันนี้พระปิดตาวัดพลับ
อ๋อโอ้ในตำนานเลยนะพี่ ในตำนานเลย
อืม
อือหือเนื้อ แบ่งบูชาไหมครับ
แบ่งได้
โอ้ เนื้อเหมือนเจดีพี่เลย
อ้าวอันนี้ไม่ต้องสงสัยอะไรแล้วนะแท้ไหม
แท้ แท้ไหมครับแบบนี้ ดูง่าย แท้ครับ
อ่ะพระปิดตาวัดพลับ
แท้
พร้อมเลี่ยม
โอ้โห มามามา ถ้าเป็นพระสมเด็จเนื้อนี้หลักล้านแน่นอน
อ้าวก็ก็ก็ต้องก็ต้องสังฆราชสุขกับสมเด็จโตเขาก็เนื้อเหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่ เลี่ยมทองนะครับรายการนี้ วัดพับดูง่ายแท้ไม่ต้องสืบเลยครับเอาแล้วพิมพ์ปิดตาจะหายากกว่าพิมพ์สมาธิเยอะ
นี่
พี่สตีเวนกดจีจีรอแล้วหลับตาก็ยังดูแท้ แค่ได้ใช้พุทธคุณสมเด็จโตก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ พิมพ์ปิดตาในตำนานเลย
อ้าวพระปิดตาวัดพลับหนึ่งองค์วันนี้เมกาสิทธิ์ถามอะไรมาหยิบให้ดูก่อน นะฮะอันนี้คือ เมกาสิทธิ์พิมพ์พระพุทธ เนี่ยอันนี้อยู่ในหัวแหวน เห็นไหมผมแกะออกจากหัวแหวนให้ นี่อย่างนี้หน้าเลี่ยมแขวนใช้